พิมสิมาเก็บผักไชยาไปคั้นส้ม เก็บเอาอ่อนๆ คั้นส้ม เอามาล้างจากสองน้ำเด้อพี่น้อง เอาคะน้าเม็กซิโกหรือไชยามาล้างสักสองน้ำ ต่อไปก็คั้น ใส่เกลือพอประมาณเด้อค่ะ ใส่เกลือพอประมาณ ใส่เกลือพอประมาณ คั้นให้ผักนิ่มๆ คั้นให้ผักนิ่มๆ เด้อพี่น้อง ใส่น้ำเกลือล้างยางมันออก คั้นๆ ให้ยางมันออก เสร็จแล้วก็ล้างน้ำ ล้างอีกน้ำหนึ่ง ต่อไปเราก็มาปรุง ล้างน้ำเสร็จเลย อันนี้ยายพิมพ์บ่มีข้าวเหนียว ยายพิมพ์เอาข้าวเจ้าใส่ แล้วก็เกลือ เกลืออีกนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถึงแล้วทุกคน แซ่บแซ่บแซ่บ ส้มผัก ส้มผัก ผักไชยา พิมคั้นมื้อนั้นนะ ยายพิมคั้นวันนั้น อร่อย อร่อย กินได้ อร่อย โอ้ แซ่บจัง อันนี้พิมใส่แต่เกลือกับข้าว กับน้ำแช่ข้าว น้ำข้าวมา ข้าวมาก็คือน้ำแช่ข้าว นี่ บ่ได้ใส่ชูรสนะ พิมใส่แต่เกลือ อันนี้ออกหวาน เกลือ น้ำแช่ข้าว แล้วก็ข้าว พิมบ่มีข้าวเหนียวนะ มื้อนั้นพิมเอาข้าวเจ้าใส่ อร่อย